โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องลุงลีเกียร์มิ่งเกมนะครับผม วันนี้ลุงลีมา เรามาลุ้นกันกับโปรสุดฮอต bundle วันที่ 9 เดือน 9 นะครับผมไปที่หน้าแรกนะครับ เลือกที่กล่องโชคชะตา โอเค ดูมัน process สงสัยกำลังจะหาถุงเกลือให้ลุงเลยครับเนี่ย วันนี้ลุงจะมา วัดดวงนะครับ กับกิจกรรมนี้เลย วันที่ 9 เดือน 9 โปรสุดคุ้ม 1,910 RP นะครับผม โปรนี้มีจำกัดด้วยนะ เพราะว่าจำกัดอยู่ 5,000 user นะครับ ซึ่ง1 user สามารถซื้อได้ครั้งเดียว โปรโมชั่นสุดคุ้ม 9 เดือน 9 นะ 1,990 RP เอาไปเลยไอเทม 9 อย่าง เปิดขายวันที่ 9 ถึง 13 กันยายนนี้นะครับผมซื้อเลย โอเค RP พร้อม ยืนยันนะครับ ยืนยันที่จะเกลือไหม ยืนยันครับผม ลุงพร้อมที่จะเกลือนะครับผมคุณได้รับไอเทมต่อไปนี้
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ยืนยันไปแล้วเนี่ย RP ลุงหายไปแล้ว ยืนยัน โอเค ไอตัวเนี้ยเขาให้แค่ 9 นะ พอดีลุงมีค้างอยู่ 1 ลุงจะเปิดแค่ 9 นะครับ ก็คือจะได้ PsyOps 2020 Orb เนี่ยมา 9 อัน แล้วก็จะได้ Hextech Emo อ่ะ ได้ Emo มา 3 อัน แล้วก็จะได้วอร์ดตุ่มวอร์ดมา 1 อัน แล้วก็จะได้ไข่มา 1 ฟอง แล้วก็จะมีโทเค็นให้ด้วยนะ ประมาณสัก 200-300 อ่ะ ลุงจำไม่ได้นะครับผม งั้นเรามาเปิดแบบ skin ถาวรแบบสุ่มก่อน เอาแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ เปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เท่นะครับเนี่ยนี่ วอร์ดใหม่เลยนะ วอร์ดใหม่เลยนะเนี่ย PsyOps 2020 บอร์ดอ่ะ เป็น skin ถาวรเลยนะ โอ้โห ลุงขอขิงไปดอกหนึ่งครับผม <laughs> นี่เดี๋ยวใช้เลยนี่สวยสวยสวย ไม่สวยหรอกมันใหม่ โอเค คราวนี้ มาลองดูอีโม ดูซิว่าจะได้อะไร มันมีให้3อันนะ เปิดทีละอัน โอ้ ถาวรนะครับ เป็นอีมูถาวรก็ดีนะ จอยเพนกูเหรอ อันนี้2ดูซิอีมู อยากได้อีมูรีซินอะลุงอยากได้อีมูรีซินอะทำให้หน่อยเด รีซิน โอ้ยเด่นแมวติดุดแบดโอ้ มาขออีมูรีซินหน่อยครับผม โอ้ย Happy Landing โอ้โห นี่ ใครเนี่ย หน้าตาคุ้นๆเนี่ย เวนอ๋อ เวน โอเค I'm the Fat ขอบคุณครับ เวนเหรอโอ้เวนมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ไป ลุยต่อนี่แหละของจริง PsyOps 9 ลูกเนี่ยครับ ลุงเปิด 9 ลูกนะ ลุงเปิดทีละลูกนะ ลุ้นดี ลูกที่ 1 ลูกที่ 1 ก็ PsyOps เก็บแบ็กเลยนะครับผมอ๋อ เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนสองอัน อันนี้ก็แปลว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าไม่เกลือเนี่ย ได้2ส่วนเลยอะ ได้ gemstone เย้ลุงไม่เกลือครับผม เย้ขิงหน่อยขิงหน่อยโอ้โหได้ gem นะครับได้ gem นะครับ มา ลูกที่สอง โอ้นี่เกลือนี่เกลืออลิสตา skin ตัวนี้เกลือ ไม่ธรรมดาลูกที่สามมาลูกที่สามดูสิ โอ้สวยนะเนี่ย Infernal เวกอดเหรอ เตี้ย มาลูกต่อไปลูกที่สี่ แกะแบ็กอะออกเลย นะขอแกะแบ็กอะ โอ้นี่ลุงมากเกลือนะ เป็น skin แบบธรรมดาโอ้ยลูกที่ห้าต่อไปลูกที่ห้านะสี่ลูกแล้วโอเคได้ gem มาหน่อยนึง มาลูกที่ห้า ไนบิเกอร์วาดิเมียเอ้ยสวยสวยสวย ลูกที่หก มา โอ้ยสวยสวยพิปเวอร์คัสตอมบิสแข้งเยี่ยมไปเลย เหลือ3ลูกสุดท้ายนะครับผมแกสแบ็กก็ไม่ออกเลยเนี่ยแกแบ็กขอแกแบ็กนะครับ โอ้อาเคนลิเวน skin นี้ออกบ่อยมากเลยเนี่ย มา2ลูกสุดท้าย โอ้ย โอ้ยนี่ก็เกลือครับผม ลุงจะไม่พ้นคำว่าเกลือเลยเหรอเนี่ย มาลูกสุดท้ายนะ เรามาลุ้นกันว่าลูกนี้จะได้อะไร โอ้ยนี่ก็ ลุงมีแล้วเนี่ย เกลือ มีแล้วก็เกลือโอเค เอานี้เรามาย่อย skin ดีกว่าสรุปแล้วลุงได้ชิ้นส่วน skin อยู่1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน6อัน7อัน8อัน9อัน โอเคเลยนะลุงได้ชิ้นส่วน skin 9อันดังนั้นลุงจะมาย่อยกลุ่ม skin ถาวร3อันเราเอา ธรรมดาก่อนเลยธรรมดา นี่เป็นเจ้าของ ธรรมดา แล้วก็ธรรมดานะครับผมธรรมดาธรรมดาธรรมดามา ขออีกหน่อยนะ Legendary ก็ได้นะไม่ว่า Legendary ก็ได้นะไม่ว่า มา โอ้ อันนี้เกลือครับผมเนี่ยเกลือเป็น skin ธรรมดาเนี่ย โอ้ เต็มเต็มครับ เกลือเต็มเต็มครับ มายังมีอีก2อันเอาเวนเลยเวน ไอริเวนเดริเวน ริเวนกับ เวกอดคอร์ดแล้วก็ตัวนี้เลย นะครับผม อันนี้ epic ชิ้นส่วน skin epic 3ชิ้นส่วนนะ ดูซิว่าจะเกลือไหมเนี่ย ขอ legendary หน่อยสิครับ โอ้ย Blood Moon จินโอ้ยไม่เกลือครับผม ไม่เกลือ ได้ Blood Moon จินนะครับผม skin นี้สวยนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยครับผมมา เดี๋ยวอีก skin หนึ่ง เดี๋ยวอีก3อันนี่เลย เอา นี่นี่นี่ มา เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรสุดท้ายแล้วขอ Legendary ไม่โลภมากเลยนะลุงขอ Legendary นะครับ โอ้ย Legendary ครับผม Legendary ครับผม FC ครับลุงได้ Legendary ครับผมใครบอกเกลือมาดูมาดูไม่เกลือนะครับ Legendary ครับผม <laughs> โอ้โหได้ God King นะครับผมได้ God King มามามาโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่า 1,990 RP เนี่ยลุงถ้าตีมูลค่า RP แล้วลุงได้อะไร บอร์ดนี่ตีไป300ก็พอนะเนี่ยตีไป300 RP อีโมก็ปกติอีโมพวกนี้มันแพงนะเอ้ยอีโมมัน300 RP อ่ะ ลุงได้มา4อันอ่ะ ตีไป1,000 RP กัน พันกับ300นะบอร์ดนี่ไฮไลท์มันอยู่ที่ skin นี้ครับผมตัวนี้ก็520 RP บวกกับ Blood Moon จินก็ 1,350 RP เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยเยอะแยะนับไม่ถ้วนเดี๋ยวยอก เป็นเท่าไหร่เป็น 1,870 RP แล้วนะแล้วก็คราวนี้ God King Darius ก็ 1,820 นะครับ รวมทั้งหมด กิจกรรมนี้ชุดนี้ลุงได้ 3,690 RP นะครับผมเย้ ตบมือให้กับลุงหน่อยครับ ลุงไม่เกลือ โอเค ลุงพลาดขอโทษด้วยนะครับ ลุงลืมเปิดไข่ ที่จริงไข่ก็อยู่ในแพ็กเกจ 1,990 RP นะ โอเคเลยแล้วก็ลูกกุญแจด้วย มันมีลูกกุญแจให้ด้วย 3 อันมั้ง นะครับผมงั้นลุงมาลุ้นเปิดไข่กันดีกว่า ต้องขอโทษด้วยนะครับ มา ไข่นี้ลุงจะได้อะไร โอ้